สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อ้ายแสนพามาเก็บบักถั่ว มาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาพี่น้อง เลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เบิ่งฮั้วเบิ่งสวน หลังจากฝนตกแล้วพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้ว น้ำเต็มท่ง มาเลาะเบิ่งบักถั่วปีกับบักพริก พาเก็บบักถั่วปีพี่น้อง โอ้ มดแดง เก็บถั่วปีไปตำพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ บ่ได้มานา บ่ได้มานาหลายมื้อแล้ว นี่ ถั่วปี เก็บใส่ถุงยางกัน มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เนี่ย เก็บไปอัน พุ้นน่ะ หน่วยบักใหญ่พุ้นน่ะ บ่ค่อยได้มานา โดนแล้ว เก็บกัน เดี๋ยว มดแดงก็หลาย ตัวนี้หน่วยใหญ่ กรอบดีด้วย โอ้ มดแดงก็หลาย แก่ไปเหรอ หน่วยใหญ่แก่ไปเหรอพี่น้อง ใส่ถุงกัน เดี๋ยว บักพริกก็งามงาม เดี๋ยวพาไปเบิ่งบักพริกอีกหน่อย เก็บบักถั่วก่อน เก็บบักถั่วไปไว้ถ้าตำ มุมสวยเบิ่งกล้องมันเห็นคนบ่ <laughs> มุมกล้องเป็นไง มุมกล้องตัวน้อย พันธุ์นี้ก็มี เบาๆ ตัวมุมกล้องอะ อย่าเถียงแฮง โอ้ สิล้ม ถอยไปอีก มันอยู่ใกล้คนโพดตัวนั้นน่ะ กล้องก็ได้ เดี๋ยว อยู่ไกลคนตัวละกล้องอะ เอาเลย ธรรมชาติเนาะ โอ้ หลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่ ได้เต็มถุงนี่ละพอดีละ เดี๋ยวเก็บต่อไปกัน หลายอยู่ เว้ย แก่ก่อนหรอพี่น้อง บ่ได้มานาหลายมื้อ แก่เบิดแล้ว โอ้ย ของขา บ่ได้มานาหลายมื้อเนาะ อยู่ในพี่น้อง โอ้ เชือกของแข้งของขา โอ้ โอ้ นี่ลม ไปข้างนอก เอามาทางนอก เบิ่งทางใหม่กันพี่น้องอะ โอ้ย โอ้ย นี่บ้างนี่กัน เบิ่งป่าพริกพี่น้อง บักพริก บักพริกงามงาม บักพริกถืกฝนมาเด้ งามคัก พริกพี่น้อง พริกถืกฝนงามคัก เก็บทางไหนตัวพี่อะ ป่าบักพริก โอ้ย งาม นี่แหละ นี่แก่ โอ้ย แก่ แก่แล้ว แก่ไปแล้ว หามันนี่ นี่ต้นไม้แก่ไปแล้วพี่น้อง โอ้ ลองหาหน่วยกัน ได้หลายเติบแล้วล่ะ เอาไว้กะแก่ถิ่มซื่อๆ เนาะ บ่มีคนมานา เอาไว้กะสิแก่ ทำบ่ได้ หาเล่มออกก่อน ขึ้นต้นไม้แก่บ่ล่ะคุณ มดแดงหลาย มดแดง มดแดง โอ้ย มดแดง มดแดง ถอยกันมดแดง หมากกระเจี๊ยบ หมากกระเจี๊ยบก็มีเด้อพี่น้อง ได้เก็บเอาหมากกระเจี๊ยบไปที่ต้มน้ำกระเจี๊ยบแซ่บๆ อยู่ ต้มน้ำกระเจี๊ยบ มา ตามมาเก็บที่บัดนี้ นี่คุม โอ้ซ่า เนี่ย โอ้ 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 งามคัก แก่ก่อน พริกอันนี้ก็ได้ นี่ เดี๋ยว ถั่วปีพี่น้อง ถั่วปีงาม นี่ตา หน่วยใหญ่ เอา เก็บได้หลายเติบแล้วพี่น้องบัดนี้ พุ้นน่ะ ได้ตำมาละ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้แต่ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ได้ตำแล้ว พอตำแล้วนะครับ อ้ายแสนลาไปก่อนครับ คลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ